จูบฉัน ทำไม ไม่กล้าเหรอ
มีกฎว่าห้ามจูบกับแขกครับ
ฉันให้แสนหนึ่ง ไม่ใช่ที่ปาก จูบฉันที่เท้า ถ้าเธอยอมจูบฉันที่เท้า เอาไปเลยแสนหนึ่ง
ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงกับผมแต่ผมมีศักดิ์ศรี
ศักดิ์ศรีเหรอ แล้วถ้าฉันให้เธอล้านหนึ่งอะ พอจะแลกกับศักดิ์ศรีของเธอได้ไหม?